สวัสดียามมื้อเช้าจ้า มาลุยกันต่อทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ตอนนี้กำลังหอบกระตาหมากนำก้นผัว ที่จอดรถไม่มีนะคะ เราต้องเอารถไปจอดไว้ไกลๆ เที่ยวแรกเริ่มแล้ว เรามีกันอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดขุนพลนะคะ ลงร่ง มามาอย่าไปขับให้เท่าแก่ครับ
ข้างวะ
คนอยู่ก่อนคือบ่ให้ไปเฮ็ด อยู่หอดน้ำนอนอยู่หนองอยู่ทงคือบ่ไปเฮ็ดทางถาเขาแน่
โอ้คืออะไรจีด
โอ้ย
ตามก็ติดเนาะ
บัติสตาร์คือติด
นักแล้วเขามีสูตรเนาะ
มาแม่นดอก นอนอยู่ทงต้องไปเฮ็ดทางถาหมู่ตัว โอ้บ่ได้เรื่องเลยวะโอ้เขาเล่นน้ำตัวพี่ปลาบ่
มีมีตัวบอกไงได้ป่ะ
เว้าไปอีกละท่านเป่าตีเล็กเด็กกล้วยมาตะบานมาฝากปลาเจาะโอ้ลั่นลั่นเงือดเงือดเริ่มทยอยลงบ่อแล้ว คันนี้นี่มันแรงกว่าหมู่เด้คันนี้หมู่บ้านกับประตูเปิดบ่ได้ติ ป๋าเจาะเอาน้ำมาราดฝุ่นโดนที่นอนป๋าเจาะ ก็เลยมีรื่นนิดๆไปคันแรกออกตัว เจ้าขุนทอง เดี๋ยววุ้นจะตัดภาพไป ดูบรรยากาศที่เทด้วยนะคะ เราจะเอาไปเทที่โรงเรียนนะคะ ที่สาธารณะนะคะ เดี๋ยวรอตีเล็กกลับมาก่อน เดี๋ยววุ้นจะตัดภาพพาไปที่เทนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้างานของเราทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ มันคือได้อย่างว่า รถไถอยู่ไส <laughs> ไปขับรถไถดีๆว่าแม่นรถห้างอีกเหรอตี ไปขับรถไถเฮ็ดทางคือได้ย่างมา โอ้ไปเฮ็ดทางแล้วเอารถจอดไว้แล้วย่างมา
เก็บปลาเพราะ
บ่
จอดไว้นั้นไปทางเก็บทางนะ
แค่แน่จะถึงหายตัวนี้ ขึ้นรถแล้วเราจะไปที่เทกันนะคะ
ขับหกล้อไปด้วยเก็บภาพไปด้วยครับ แหมถ้าได้ อยู่ดูนี่รับรองว่าสนุกแน่บันเทิงแน่เนี่ยกำลังจะลงแล้วนะเสียทัศน์นะจิ้มดูก่อนแล้ว เอาเอาลงมา
คลิปก็อยากถ่ายรถดำก็อยากขับ
โอ้ย เออครับ อยากจะเก็บภาพด้วยแต่ว่าหกล้อมันก็ต้องวิ่ง ดูกันไปครับ ดูกันไป
บรรยากาศที่เทระหว่างทางนี่เลยจ้า
ปลายทางเราก็โรงเรียนบ้านดอนมนนู่นแหละระยะทางสองกิโล
โอ้
โอ้โห
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้เด้ตีเอ้ย
อืม
ทางมันเหนืดพี่น้อง เหมือนขี่ช้างเลย โยกเยกโยกเยก